เรามาถึงจุดนี้ได้ไง <laughs> จากเบเกอรี่มานั่งทำขนมเทียน สนุกสนาน นั่งเจียนตองล้างใบตอง เนาะ งานเยอะนะเนี่ย เขาขายลูกเท่าไหร่ก็ให้เขาเถอะนะ คือเป็นงานที่กินแรงและกินเวลาแม่ค้ามาก อันนี้คือล้าง อันนี้น้ำหนึ่ง อันนี้น้ำสอง แล้วเดี๋ยวก็ต้องมานั่งเช็ดอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะ